ข้อมือหนึ่งสลึงนะคะ วันนี้ก็มีหลากหลายแบบให้ชมกันเลยนะคะ แต่ว่าน่าจะรีวิวไม่ครบแน่เลย แต่ว่าถ้าใครอยากได้เป็นความยาวเท่าไหร่นะคะ สามารถทักหาแอดมินส่งความยาวได้จ้ามือเล็กๆนะคะ สิบห้า เซนนะคะ ใส่เป็นลายนี้ก็ทนๆนะคะ เป็นลายบิดตามาหรือว่าเลดบิดอิตาลีนะจ๊ะ ตัวลายก็จะมีความเงาค่ะ มือสัก สิบสี่จุดห้า หรือ สิบห้า นะคะ ลายนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นลายประคำห้อยใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเงา จะเป็นไซส์ สิบห้าจุดห้า นะคะ แล้วก็ สิบหก ตัวลายเนี่ยก็จะเป็นพวกลายตุ้งติ้งนะคะ ลายเบนซ์แล้วก็เป็นงานลงยานะคะ ตัวลายก็จะมีทั้งแบบตันแล้วก็แบบโป่งค่ะ ท่านใดชอบเป็นกิมตุ้งถุงทองก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายเส้นเกล็ดดาวนะคะ แล้วก็ห้อยกิมตุ้งถุงทอง อันนี้เนี่ยไซส์อยู่ที่ สิบหก นะคะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นไซส์ สิบหก นะคะ มีทั้งลายดอกไม้แล้วก็เป็นงานตุ้มนะคะ แล้วก็จะเป็นงานแต่งข้างนะคะ แบบนี้ก็จะมีทั้งลายเกล็ดดาวลายเบนนะคะ อยากได้เส้นที่ใหญ่มานิดนึงนะคะ แนะนำเป็นลายนี้เลย ลายนี้เป็นลายทาโร่นะคะ แล้วก็แต่งสามตุ้มเนาะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความใหญ่มานิดนึง แต่ว่าไม่ตันมากนะคะ งานเลสนะคะ ไซส์สักประมาณ สิบห้า นะคะ อันนี้เนี่ยก็จะมีความแบบโปร่งนิดนึงนะคะ ใครไซส์ สิบห้า ใส่ได้จ้า ลายเบนนะคะ แล้วก็ตกแต่งจี้ตรงกลางเป็นจี้ปีเสีย ใครไซส์ สิบห้าจุดห้า หรือ สิบหก สามารถใส่ได้นะคะ